สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องหวยลาวนะครับทุกท่านกันเลยนะครับเนาะก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นนั่นแหละนะครับเข้ามาแล้วเริ่มเข้ามาแล้วนะครับสำหรับใน2สูตรเลย2122นะชนกันในที่ใน03นะครับแล้วก็เข้าไปนะหลายๆท่านก็โชคดีนะครับเนาะส่วนในนะครับสูตร3ตัวนะครับงวดที่แล้วลงงวดแรกนะฮะงวดแรกก็ไม่มาสักตัวเลยนะตามต่อแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเรามาดูกันทั้ง3สูตรนี้แล้วกันนะครับก็จะมาดูในสูตร2122กันเลยนะก็งวดที่แล้วนะฮะออกไปก็จะเป็นในที่ใน0369เนาะหลังจากที่ไม่เข้ามาหลายงวดนะเข้าแล้วนะครับแล้วก็ชนกันในที่ใน03เลยนะครับซึ่งก็ชนกันในที่02 03 04นะ02 03 04ชนกัน6คู่นะฮะในงวดที่แล้ว ก็มาตัวที่มันชนกันนะครับส่วนในสถิติในตรงนี้นะฮะเนาะสูตร2122ก็หลังจากที่ไม่เข้ามา3งวดเนาะนะครับสำหรับในสูตร21เนี่ย แต่ถ้ามันได้เข้านี่เข้าต่อเนื่องนะครับเนาะเนี่ย สำหรับใน6ตัวนะครับในงวดที่แล้วนี่ออกไปก็จะเป็นในที่ใน4 4 4 0 3นะครับแล้วก็69นะฮะเนาะ ก็นะครับก็มาในที่ใน03นะครับ03ตรงๆเลยนะในตรงนี้ ก็บางงวดถ้ามันไม่เข้าเลขเด่นก็ยังมาอยู่เนาะ นะฮะ ส่วนในสูตร22ก็เหมือนกันนะครับ0 4 4 0 3นะ0มาอีกแล้วเนาะ ก็อันนี้ก็มาตรงๆเหมือนกันนะครับเนาะสูตรนี้ก็งวดที่แล้วมันหลักหน่วยไม่เข้านะ เนี่ยปกติมันจะมานะ มาดูทั้ง2สูตรนี้แล้วกันนะฮะ2 1 2 2นะครับขั้นตอนก็สูตรเดิมเลยนะครับเนาะใช้มาหลายงวดมากๆแล้วนะครับน่าจะหลายเดือนแล้วนะฮะ2สูตรนี้นะครับ ก็เอาในงวดที่แล้วนะครับ4 4 0 3 6 9 4 4 0 3 6 9นะครับ นั่นแหละนะครับก็นะครับมาหาในที่หลัก10กันนะฮะหลัก10เราก็จะนำนะครับในที่หลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่9นะครับ แล้วก็หลัก10คูณ2นะหลักหน่วยก็จะคูณ2 49เป็น36นะฮะ62เป็น12 92เป็น18นะครับจับบวกกันนะ8บวกกันกับ2เป็น0นะครับเป็น6ในตรงนี้นะฮะก็จะเพิ่มแต้มไปแล้วก็จะได้7เนาะสำหรับในที่ในหลัก10นะครับส่วนในที่หลักหน่วยนะก็จะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่9นะครับ49เป็น 36นะก็จะได้6ในตรงนี้นะเพิ่มไป1แต้มเป็น7ลดมาเป็น5แล้วก็4นะก็จะได้แล้วนะครับสลับในสูตร2 1เนี่ยครับหลัก10ก็จะได้ในที่ใน6กับ7หลักหน่วยเป็น4 5 6 7นะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตร2 2มี2 1นะฮะก็ต้องมี2 2นะครับผลในงวดที่แล้วนะฮะ4 4ผมก็ชอบเลขเบิ้ลนะในงวดที่แล้วนี่โอ้มันไปออกข้างหน้าเนาะเลขเบิ้ลนี่ ไอเลขที่มันออกนะครับ369เนี่ย963เนี่ย วันจันทร์ก่อนมันก็ออก936นี่แหละนะถ้าจำไม่ผิดเนาะเนี่ยวันจันทร์เนี่ย2จันทร์ติดๆมันออก3ตัวบนเลขเดิมเลยแค่สลับตำแหน่งกันนะครับหรือว่าวันพุธนี่จะออกเลขเดิมนะฮะอ่ะก็หาในหลัก10ก็จะนำในหลักแสนนะครับคูณ8หลักหมื่นคูณ9นะครับแล้วก็หลักหน่วยคูณด้วย3 48เป็น32 49เป็น36นะครับ93เป็น27จับบวกกัน2บวกกันกับนะครับ2บวกกับ6เป็น8 8บวกกันกับ7เป็น15นะครับเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น6ส่วนในหลักหน่วยนะก็จะนำในหลักแสนนะครับแล้วก็หลักพันเนาะแล้วก็หลักหน่วยนะฮะคูณด้วย8 43เป็น12นะ0คูณอะไรเป็น0 9 8เป็น72นะจับบวกกัน2บวก2ได้4นะฮะก็4 3 2 1นะก็ในสูตร2 2นะครับในหลัก10ก็จะเป็นในที่ใน5แล้วก็6นะครับหลักหน่วยเป็น4 3 2 1นะก็ทั้ง2สูตรเลยนะครับมีชนกันในที่ใน4นะ แต่ล่าสุดชนกันในหลักหน่วยตัวเดียวไม่มานะ ชนกันใน4นะครับ ก็ถ้าถามว่าชอบในสูตรไหนนี่ก็ต้องสูตร2 1เลยเนาะนะครับเนาะ เพราะว่ามันถ้ามันได้เข้าแล้วมันเข้าอีกนะฮะ จับคู่กันทั้ง2สูตรเลยนะครับก็จะเป็นในสูตร2 1ก่อนนะครับก็จะเป็นที่ใน6 4 6 5 6 6แล้วก็6 7 7 4 7 5 7 6นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน7 7นะครับส่วนในสูตร2 2นะสูตร2 2ก็จะเป็นนะครับในที่ใน5 5 4 5 3 5 2นะฮะแล้วก็5 1 6 4นะครับ6 3 6 2เนาะแล้วก็จะเป็นในที่ใน6 1นะครับ อ่ะนี่เลยนะครับสลับในนะครับทั้ง2สูตรนะ2 1 2 2นะครับก็ขอให้โชคดีนะฮะถูกกันอีกแล้วกันนะครับก็4นะชนกันนะครับ ต่อไปในสูตร3ตัวนะครับสูตร3ตัวอ่ะ ตามอีกเนาะเผื่อไม่ตามเดี๋ยวมันจะมาออกทีหลังตามหลังอีกนะครับเนาะ เพราะว่าตามมันสิมาออกนะครับอ่ะ งวดแรกนะครับเนาะงวดแรกที่ทำไปเนี่ยก็ไม่เข้านะชุดเดียวนะฮะชุดเดียวเท่านั้นพอได้ลุ้นนะครับเนาะ โอกาสเข้ามันก็มีน้อยนะครับก็3ตัวออก3 6 9นะครับไม่มีสักตัวเลยนะครับ7 8 4อ่ะนะครับก็ หวังว่าจะเข้าแล้วกันนะครับในงวดนี้นะครับ4 4 0 3 6 9 4 4 0 3 6 9แล้วก็ลองเอาไปเป็นอีกแนวทางหนึ่งแล้วกันนะสำหรับในเลือกซื้อหวยลาวนะครับหรือเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็ คลิปถัดไปเดี๋ยวผมมาสรุปให้แล้วกันนะครับเนาะเหมือนในทุกๆงวดนะจะมีชุดสรุป หาหลักร้อยนะครับนำหลักแสนคูณ5นะครับหลักร้อยหลัก10แล้วก็หลักหน่วยแล้วก็บวกด้วย2นะครับ4 5 20เป็น0 3 2เป็น6 6คูณ3นะครับเป็น18 9 5 45จะบวกกัน8บวกกันกับ2เป็น0 6บวกกันกับ5เป็น11ได้1ในหลัก นะครับร้อยนะส่วนในหลัก10นะก็จะเอาหลักแสนคูณ5นะครับหลัก10คูณ3แล้วก็หลักหน่วยคูณ3แล้วก็บวกด้วย7นะครับ4 5 20นะ6คูณ3เป็น18นะครับ9 3เป็น27ก็8บวกกันกับ7เป็น15 5บวกกันกับ7นะครับเป็น12นะ ก็ได้2นะ ส่วนในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็จะนำในหลักหมื่นนะคูณ2,000คูณ3 10แล้วก็คูณ5ในหลักหน่วยแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่4 4 2เป็น8นะเป็น0 6 2เป็น12 9 5เป็น45 8บวกกันกับ2เป็น0นะครับ5บวกกันกับ4ก็จะได้9แล้วเลขสวยเหมือนกันนะครับเนาะ129นะฮะ ชุดเดียว129เนาะก็อย่าลืมนำไปตัดนะเผื่อจะมาในที่ในล่างนะครับก็จะเป็นในสูตร3ตัวนะครับแล้วก็สูตร21แล้วก็22นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ